แอดอมก่อย ก็ตอนนี้นะคะกำลังจะแบบเริ่มถ่าย MV กับน้องๆเนาะ
ไทยสกูมานี่มอนเดี๋ยว
มาเข้าห้องอัดเสียงกัน เอามาช่องภาพพุงวีมงแควกันในกูแกสวัสดียามเช้านะคะทุกคน เห็นอะไรไหมเอ่ย ข้างหลัง แทบจะไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ก็วันนี้นะคะ เช้าๆเนาะแอปปอก็จะนั่งกินโจ๊กกันไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะ เดินทาง วันนี้มีอัดเสียงนะ แต่ว่า <coughs> เสียง <coughs> จะไพเราะเพราะพริ้งไหมก็ต้องรอดูอีกทีนะคะทุกคน มากินข้าวกันค่ะ เช้าๆนะคะ วันนี้ก็จะมีโอวัลตินค่ะทุกคน แล้วก็จะมีขนมนะคะสองอันขนมข้าวซอยตาลและอะโวคาโด อากาศเย็นๆ อาหารร้อนอย่างนี้คือดีมากเลย ยามเช้ากันทุกคน นั่ง ชิวๆชมวิว ชมทิวทัศน์นะคะ ฟังเสียงไก่ขัน กินอะโวคาโดสักหน่อยนะครับ ซื้อมา ฟิน ยามเช้า ค่ะทุกคนกลับมายามเช้านะคะไอยามสายสิไม่ใช่ยามเช้าก็ทำการเปลี่ยนชุดเรียบร้อยค่ะ นี่เป็นไงสวยไหมคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศรอบๆนะคะว่าสวยแค่ไหน ทุกคนดูสิ ยามเช้านะคะ ดอกไม้บานสะพรั่งสวยงาม
ผีเสื้อ
มีน้องผีเสื้อด้วย เช้าๆแบบนี้นะคะ ดอกไม้เขาจะบานสวยมาก
ขนาดเลย
สวยงาม มาดูวิวยามเช้าของภูวิวอมก๋อยรีสอร์ทอีกครั้งนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าเลย อยากจะบอกว่าวิวดีมาก เป็นแบบ คือสวยมากๆเลยค่ะทุกคน
สูงอยู่
วิวยามเช้านะคะ
ลมเลย
แอดอมก๋อย ทุกคนคะก็ตอนนี้นะคะกำลังจะแบบเริ่มถ่าย MV กับน้องๆแล้วก็จะเป็นตัวเปิดนะคะ เปิดตัวเนาะแล้วก็ให้น้องๆเป็นผู้ดำเนินรายการแทนนะคะแอปปอก็จะเป็นนักร้อง เดี๋ยวจะไปนั่งกับน้องๆเขาก่อน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศการถ่ายทำมินิซีรีส์น้องรักเขานะคะ Fighting ค่ะแอปปอ 2 นิ้วเลย
แสนสุขทางแสนสุข
<laughs> น้องๆเด็กๆน่ารักกันมากๆเลย
ใกล้จะถึงแสนสุขยังใกล้จะถึงไปใกล้จะถึงไป แล้วก็เข้าไปได้ทุกคนมองยิ้มยิ้มทุกคนมองเพื่อนทุกคนมองนู่นยิ้มยิ้มยิ้มแล้วก็นั่งร้องไปหันหน้ามานี้ นั่งถนัดเปล่าเอาให้มันถนัดที่สุด มาเอากล้องเปลี่ยนลงมา เดี๋ยวอันนี้ค่อย insert นี่ให้ รู้ว่าเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้ หนูจะยอมเมื่อยไหมล่ะหนูจะนั่งถ่ายอย่างนี้ไหม and action.
ถ่าย MV เสร็จแล้วนะคะ ก็มาถ่ายรูปกับน้องๆกันต่อค่ะ
ไอ้กูมานี่มองกันเดี๋ยว เอาแนวอีกแนวอ่ะแนวตั้ง แนวนอนก็ได้
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ก็คือว่า เดี๋ยวจะมาอัดเสียงกันหลังจากที่ ไป ถ่าย วิดีโอสั้นๆกับน้องๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะได้เริ่มอัดเสียงแบบจริงจังนะคะ พร้อมลุยค่ะทุกคนจัดไป ค่ะทุกคนคะก็มาเข้าห้องอัดเสียงกัน ลุย คือความสุขใจคือสัมผัสได้ถึงความเย็นกาย หาก อันนี้เสียงแหบไปจริง หากมีมากหลาย
จะจำเพิ่ม
เดินนานมา สักไกล ต้องแสนสุขใจ รักเขารักป่า นี่นะคะทุกคน กำลังอัดเสียงเลย กำลังจะเริ่มอัดเพลง <coughs> รอฟังเสียงไอปอได้เลยนะคะถ้าเพลงปล่อย <laughs> สภาพคนหล่อแล้วเพิ่งร้องเพลงครั้งแรกนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ความสุขใจคือสัมผัสได้ถึงความเย็นกาย หากรักไม่มุ่งทำลาย หากเลือกรักได้น้องจะเลือกรักเขา เพราะเขาไม่เคยทำร้าย เขามีแต่ให้ได้อาศัยพึ่งพา เขาอยู่ตรงนั้นไม่เคยหนีห่างไปไกลตา เพียงมีเวลาน้องจะไปหาเขา ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะ ก็อัดเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วอัดเสียงจบแล้วนะคะ เสียงแอปเปิลก็แบบนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> ไม่ใช่นักร้องมืออาชีพนะคะเสียงก็ได้ประมาณนี้แหละอีอี <laughs> เรื่องราวของวันนี้นะคะ ก็จบลงแต่เท่านี้นะคะ ทุกคนแอปเปิลขอตัวลาไปก่อนนะคะ เนื่องจากอมก๋อยหนาวมากเลยโอ้ดูสิ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอปเปิลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย